อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานของไตรโศกณริมน่าน ผจญภัยโลกก่อนอารยะ ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆมาท่านจะได้ไม่พลาด ตอนที่ 1 ภารกิจลับที่แสนอันตราย อากาศที่สดใสในยามสายของวันหยุดบังคับให้ร้อยเอกยุทธนาสิริกุลผู้กองหนุ่มวัย30กลางหรือที่คนอื่นๆมักเรียกเขาสั้นๆว่าผู้กองยุทธนั่งจิบกาแฟเอกเขนกพิงพนักเก้าอี้บุนวมตัวเก่าด้วยอาการสบายอารมณ์ แม้ในมืออีกข้างจะถือหนังสือพิมพ์รายวันเอาไว้แต่จิตใจกลับจับจ้องจดจ่อกับภาพข่าวในโทรทัศน์ซึ่งรายงานสดสถานการณ์ความไม่มั่นคงของภาคเหนือ ผู้สื่อข่าวหญิงใจแกร่งที่มักออกหน้ารายงานสถานการณ์สดในพื้นที่อันตรายอยู่หลายครั้ง กำลังบรรยายเนื้อหาประกอบภาพถ่ายมุมสูงจากเฮลิคอปเตอร์ที่หล่อนนั่งน้ำเสียงดุดันขึงขัง ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ คือภาพฐานปฏิบัติการของนายพลล่าซูค่ะ จะเห็นได้ว่ากองกำลังปลดแอกของนายพลล่าซูตั้งฐานทัพกินพื้นที่บนยอดเขานี้แทบทั้งลูก เรื่องของจำนวนกำลังพลนั้นตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดแต่คาดว่ามีอย่างต่ำเกือบ300นาย ขณะที่นักข่าวสาวกำลังรายงานสดสถานการณ์อย่างเมามันบนเฮลิคอปเตอร์ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นเสียงสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างที่เธอเองก็ไม่รู้ความหมายดังระงมลั่นปะปนเสียงเซ็งแซ่ของทหารที่ประจำการอยู่บนเครื่องและประโยคสุดท้ายก่อนที่ภาพทุกอย่างจะตัดไปก็เล่นเอาผู้กองยุทธนาถึงกับเบิกตาโพลง RPG ผู้กองหนุ่มได้แต่นั่งเบิกตามองจอโทรทัศน์ที่ภาพตัดมาเป็นบรรยากาศในห้องส่ง เขาไม่ได้สนใจฟังว่านักข่าวชายหญิงที่นั่งอยู่หน้ากล้องกำลังสื่อสารอะไรกันแต่ที่แน่ๆต้องไม่ใช่เรื่องดี และเพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้นโทรศัพท์มือถือของเขาก็สั่นเตือนเป็นสัญญาณว่ามีคนกำลังต้องการสนทนากับเขาในเวลานี้ ครับท่านครับเห็นข่าวแล้วครับผมจะเข้าไปเดี๋ยวนี้ครับ ผู้กองยุทธนาตอบรับปลายสายเสียงเข้มน่าเครียดหลังจากวางสายเขาก็ผลุดลุกไปยังห้องด้านในจัดการแต่งกายให้รัดกุมแล้วก็ควบนอตันคอมมานโด 750 ซีซีตรงไปยังฐานทัพที่อยู่ไม่ไกลด้วยความเร่งรีบเนื่องจากข้อความและน้ำเสียงของปลายสายที่รับเมื่อครู่ค่อนข้างตึงเครียดอยู่ไม่น้อย เห็นข่าวแล้วใช่ไหมผู้กอง ไอ้พวกนั้นมันเลวจริงๆ จ่าสิบตรีสมควรปรีเข้ามาทักระหว่างที่ผู้กองยุทธนาก้าวฉับๆไปตามโถงทางเดิน เห็นแล้ว ที่เราถูกเรียกมาก็คงจะไม่พ้นเรื่องนี้ละจ้า ครู่ใหญ่ๆก่อนที่ทั้งคู่จะทันได้เข้าไปในห้องสั่งการจ่าสิบตรีก้องเกียรติและจ่าสิบตรีศักดิ์ชัยก็เข้ามาสมทบทั้งสี่พยักหน้าให้แก่กันและกันเปิดประตูเข้าไปทันที ความที่เป็นคนหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันอายุทิ้งห่างกันไม่มากดังนั้นสี่ทหารหนุ่มจึงเป็นทีมที่แกร่งสุดก็ว่าได้ ความสนิทสนมของพวกเขามีมากกว่าคำว่าพี่น้องร่วมรบด้านในกำลังวุ่นวายเจ้าหน้าที่แต่ละคนหน้าเครียดเขม็งบ้างติดต่อสื่อสารกับหน่วยข่าวกรองหรือหน่วยงานอื่นเสียงระงมลั่น อ้าวทางนี้เลยผู้กอง พันโทสมศักดิ์ผู้บังคับการของพวกเขา มาเห็นก็กวักมือเรียกให้เข้าไปคุยในห้องทำงานอีกฝั่งทันที อย่างที่เรารู้กันนั่นละสถานการณ์ช่วงนี้ไม่สู้ดีนักยิ่งเมื่อครู่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพที่แม่นักข่าวหญิงนั่นเพิ่งจะถูกสอยร่วงออกอากาศ ผมต้องรับสายจากทางนั้นทางนี้จนหัวหมุนเลย แล้ว ว่าแต่ที่ท่านเรียกพวกเรามานี่ก็คือ ภารกิจนะผู้กอง พันโทสมศักดิ์ว่าน่าเครียดเบื้องบนเขาสั่งการลงมาว่าให้ผมจัดหน่วยรบพิเศษเข้าไปสอดแนมเป็นการเปิดทางให้หน่วยอื่นเขา เพราะข้อมูลที่มันมีมันน้อยเหลือเกิน นั่นล่ะพวกเขาก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงส่งกองทหารบุกเข้าไป ผู้กองหนุ่มเหลือบตามองจ่าทหารทั้งสามนายเป็นเชิงตั้งคำถามขอความเห็นซึ่งทั้งสามเองก็ส่งสายตาแทนคำตอบมาเช่นกันว่าเข้าใจแจ่มแจ้งโดยที่ยังไม่ต้องฟังต่อด้วยซ้ำ พวกเราต้องไปสินะครับ ผู้กองยุทธนาถามเสียงเครียดใช่ พวกคุณเป็นมือดีของเราขอโทษด้วยนะผู้กองที่ต้องส่งยอดฝีมืออย่างคุณไปทำภารกิจที่เหมือนเป็นตัวเบี้ยไร้ค่าแบบนี้ ภารกิจที่แสนอันตราย ภารกิจที่ควรจะใช้กำลังพลมากกว่านี้แต่กลับส่งพวกคุณไปแค่4 คน ไม่เป็นไรครับท่านผู้กองยุทธนาตอบพวกเราเป็นทหารเป็นหน่วยรบพิเศษมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าภารกิจที่ต้องปฏิบัติการมันแสนจะธรรมดา กองทัพต้องทุ่มเงินมหาศาลไปกับพวกเราอย่างเสียเปล่าแน่ถ้ามันเป็นแบบนั้น ถูกต้องครับท่าน จ่าก้องเกียรติพูดบ้างพวกเราถูกฝึกมาทำเรื่องเสี่ยงๆอยู่แล้วครับผม จ่าทหารอีก2 นายเองก็พยักหน้ารับเช่นกัน พันโทสมศักดิ์ไล่สายตาจับยังลูกน้องใต้บังคับบัญชาทีละคนช้าๆด้วยอาการซึ้งใจ นายทหารหน่วยรบพิเศษตรงหน้าเขานี้มีอายุอานามน้อยๆพอๆที่จะได้เป็นลูกชายของตนได้ และทุกๆภารกิจที่ได้รับมอบหมายก็ไม่เคยทำให้ผู้บังคับบัญชาเช่นเขาผิดหวัง กลับเป็นนายทหารยศใหญ่บั้งโตซะอีกแล้วที่ต้องอายเพราะบางคนยังกล้าหาญรักเกียรติและทำได้ไม่ถึงครึ่งของทั้งสี่หนุ่มตรงหน้านี้เลยด้วยซ้ำเอาละเอาละถ้าอย่างนั้นแผนปฏิบัติการจะเป็นแบบนี้ พันโทสมศักดิ์ปรับสีหน้าให้เป็นขึงขังปกติดังเดิมก่อนเริ่มอธิบายแผนการโดยละเอียดให้นายทหารทั้งสี่รับทราบ ผ่านไปเกือบชั่วโมงจึงสิ้นสุดทุกอย่าง ถ้าอย่างนั้นอีก2 ชั่วโมงก็ล้อหมุนมีเรื่องอะไรก็รีบไปจัดการเสีย ส่วนผมอีกเดี๋ยวจะต้องเดินทางไปส่วนกลางก่อนวุ่นวายจริงๆ พันโทสมศักดิ์ว่าแล้วพบกันตอนทำภารกิจนะ นายทหารทั้งสี่พยักหน้ารับก่อนจะเดินออกจากห้อง แต่ก่อนนั้นพันโทสมศักดิ์เรียกเอาไว้เสียก่อนเดี๋ยวก่อน ทั้งสี่หยุดกึกหันกลับมามองด้วยความสงสัยว่าผู้บังคับบัญชาจะสั่งการอะไรเพิ่มอีกหรือไม่ อย่าตายนะไอ้ลูกชาย พันโทสมศักดิ์บอกด้วยรอยยิ้มเศร้าทั้งสี่เองก็ยิ้มตอบเช่นกันจากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเตรียมตัวและจัดการเรื่องธุระให้เสร็จสิ้นเพื่อที่ในอีก2 ชั่วโมงข้างหน้าจะได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งสำหรับทำภารกิจสำคัญต่อไป2 ชั่วโมงต่อมาชุดปฏิบัติการพิเศษเฉพาะกิจซึ่งมีผู้กองยุทธนาเป็นผู้นำก็มาพร้อมหน้ากันที่ฐานทัพและไม่นานหลังจากนั้นจี๊ป CJ คันเก่าแต่ก็ยังเก๋าเกมของกองทัพก็แล่นไปตามทางดำและตัดเข้าสู่เส้นทางสายธรรมชาติในอีก10 กิโลหลังจากนั้น ตลอดสองข้างทางมีแต่ป่าต้นไม้น้อยใหญ่บางต้นสูงเทียมบ่าบางต้นสูงจนต้องแหงนคอตั้งสลับให้เห็น ละล้าละลานตาไปหมด และเพียงชั่วโมงเศษหลังจากนั้นมันก็จอดสนิทฝุ่นตลบนายทหารหน่วยรบพิเศษก้าวลงจากรถด้วยอาการทะมัดทะแมง เช็ควิทยุหนุมานเช็ค ผู้กองยุทธนาตรวจเช็คสัญญาณวิทยุสื่อสารเพื่อความพร้อมอีกครั้งก่อนเริ่มภารกิจ เสี้ยววินาทีต่อมาปลายทางซึ่งเป็นห้องบังคับการก็ตอบกลับเสียงเฉียบขาดเช่นกันเช็คหนุมานสัญญาณชัดเจนดีเปลี่ยน ทางด้านห้องบังคับการซึ่งเวลานี้พันโทสมศักดิ์จะเป็นผู้ควบคุมทั้งหมดโดยมีนายพลทหารพร้อมเสนาธิการรวมอยู่ด้วย พลเรือเอกวิษณุซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในภารกิจครั้งนี้ได้ยินการสื่อสารก็กดวิทยุและเริ่มสนทนาเสียงเข้ม ถึงหนุมานผมรู้ว่าภารกิจครั้งนี้สำคัญและมันแฝงไปด้วยอันตรายมากฉะนั้นถ้าเห็นว่ามันจวนตัวเกินจะแก้ไขผมขอให้ยกเลิกภารกิจทันทีย้ำเสี่ยงได้แต่ให้นึกถึงความปลอดภัยของตัวเองด้วยทราบ ทราบเลิกการติดต่อ ได้ยินหัวหน้าชุดปฏิบัติการตอบกลับมาเช่นนั้นพลเรือเอกวิษณุจึงพยักหน้าน้อยๆแต่แล้วก็ถอนใจยาวออกมา นั่นหาใช่อาการของคนโล่งใจไม่ นิ่งอยู่นานแล้วจึงหันไปมองทางพันโทสมศักดิ์โคลงศีรษะน้อยๆ ไอ้พวกที่สวมหัวโขนนั่งชูคออยู่เบื้องบนมันคิดยังไงถึงได้ส่งมือดีของเราไปทำอะไรแบบนี้ มันประเมินสถานการณ์ไม่เป็นกันหรือยังไงวะ ป่วยการที่จะตัดพ้อแล้วล่ะครับท่าน เวลานี้เราทำได้เพียงเชื่อในตัวของพวกเขาเท่านั้น พลเรือเอกวิษณุหันไปมองพันโทสมศักดิ์ผู้พูดนิ่งก่อนพยักหน้าน้อยๆใช่ เราทำได้แค่นั้นจริงๆน่าละอายใจเป็นบ้า ทั้งห้องบังคับการเงียบกริบไม่มีผู้ใดเลยจะกล้าปริปากด้วยรู้ดีว่าสถานการณ์ทางอารมณ์ของหัวหน้าใหญ่ในเวลานี้ พร้อมจะทุ่มระเบิดใส่ใครก็ตามที่พูดไม่เข้าหูหรือเสนอความคิดเห็นโง่ๆ เห็นจะมีแต่พันโทสมศักดิ์เท่านั้นกระมังที่กล้าสนทนาด้วยเพราะทั้งคู่เป็นดั่งทหารคู่ใจร่วมรบกันมาตั้งแต่หนุ่มๆจนกระทั่งตอนนี้ บ่ายแก่ตะวันร่วงลงไปทางทิศตะวันตกแดงฉานอ่อนแสงลงชุดปฏิบัติการของผู้กองยุทธนาก็เดินทางอย่างต่อเนื่องมิได้มีการพักน่องมาจนถึงเขาลูกหนึ่งซึ่งเป็นจุดเช็ค และที่นั่นเป็นจุดแรกที่พวกเขาจะต้องพักกันในวันนี้ หนุมานเรียกศูนย์เราถึงอโยธยาแล้ว ผู้กองยุทธนากดวิทยุแจ้งพิกัดแก่ห้องบังคับการตามที่กำหนดไว้ ทราบแล้วหนุมานถึงอโยธยา พันโทสมศักดิ์ตอบรับและเดินไปยังกระดานขีดเส้นเช็คจุดตามที่กำหนดกันไว้แล้วถอนใจยาว ทีนี้ก็ก้าวสู่ขอบนรกอย่างแท้จริงแล้วล่ะนะ สาเหตุที่ต้องบอกแบบนั้นด้วยว่าพิกัดที่ทางผู้กองยุทธนาแจ้งมาเป็นพื้นที่ป่าดิบซึ่งห่างไกลจากเขาลูกที่ตั้งฐานของนายพลล่าซูเพียง2 ลูกเท่านั้น แม้จะห่างไกลกันพอสมควรแต่ไม่มีอะไรจะช่วยยืนยันได้ว่า พื้นที่ดินถิ่นนั้น จะยังไม่ตกเป็นอาณาเขตชั่วคราวของนายพลชาวพม่าลูกครึ่งกะเหรี่ยงที่กำลังก่อความไม่สงบอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้นทุกๆวินาทีต่อจากนี้ หมายความว่าลูกน้องใต้บังคับบัญชาของเขาเอาชีวิตแขวนเอาไว้บนเส้นด้ายบางๆแม้ทั้งสี่จะเก่งกาจไม่เคยปฏิบัติภารกิจล้มเหลว แต่อะไรเล่าที่จะช่วยให้มั่นใจว่าครั้งนี้จะเป็นดั่งเช่นที่ผ่านมา ในเมื่อกำลังรบของผู้กองยุทธนามีเพียง4นายรวมตัวเขาเข้าด้วย การต้องเข้าไปสอดแนมและอาจเกิดการปะทะกับศัตรูที่มีอย่างต่ำก็ 200-300 หากเป็นเช่นนั้นจริงสิ่งที่ทั้งสี่จะได้รับเป็นรางวัลคงมีแต่ความตายเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น ทางด้านทหารหนุ่มทั้งสี่เองที่เวลานี้รอนแรมอยู่ในกลางป่าแต่หาได้กังวลกับความเป็นอยู่ของตนทั้งในขณะนี้และที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เลยแม้แต่น้อยโดยว่าถูกฝึกมาอย่างหนักหน่วงและออกเผชิญหน้ากับศัตรูมาแล้วหลายภารกิจฉะนั้นต่อให้ลำบากสักเพียงใดหรือหนทางเบื้องหน้าจะอันตรายสักเพียงไหน สิ่งที่พวกเขาคิดเหมือนกันโดยไม่ต้องปริปากพูด คือวันนี้ก็เป็นเพียงอีกวันและภารกิจที่แบกรับอยู่นี้ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งภารกิจเท่านั้น มุ่งมั่นกับมันแล้วทำให้เต็มที่จากนั้นก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยเรื่องมันก็เท่านั้นเอง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้าทุกขณะ อากาศในป่ายามนี้เริ่มเย็นลงและเย็นลงเรื่อยๆแบบติดลบถึงขนาดพ่นลมหายใจออกมาเป็นไอจางๆนั่นไม่ได้ทำให้ใครในหมู่ทหารหนุ่มทั้งสี่แคลงใจเลย แต่ที่ทำให้เริ่มกระสับกระส่ายกลับเป็นความเงียบของผืนป่ารอบกาย ทั้งที่เป็นป่าดิบดงดำผลหมากรากไม้มีมากจนแทบจะยืนต้นสลับกับไม้เบญจพรรณถึงกระนั้นกลับไร้วี่แววของสัตว์น้อยใหญ่สักชนิดแม้แต่หมู่แมลงยังไม่ส่งเสียงร้อง ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบงัน คิดว่ายังไงจ่า เงียบ สั้นๆเท่านั้นที่เป็นคำตอบจากจ่าสมควรเมื่อถูกหัวหน้าถามทั้งสี่ยึดเอาตะแบกใหญ่ต้นหนึ่งเป็นฐานที่มั่นชั่วคราวนั่งล้อมกันคนละทิศเพ่งมองไปเพียงด้านหน้าของตนในรัศมีกลางแขนสุดของใครของมันเท่านั้น พลันเสียงคอกหรือเกราะไม้แขวนคอวัวควายก็ลั่นแว่วมาจากทิศหนึ่งทิศใดทหารหน่วยรบพิเศษทั้งสี่นายชะงักนิ่งประสาทสัมผัสตึงเครียดเขม็ง ความจริงที่ว่าบริเวณนี้เขาสูงไม่มีทางด่านแล้วจะมีวัวควายของชาวบ้านขึ้นมาเพ่นพ่านได้อย่างไร หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงแบบปล่อยให้หากินตามป่าดอยตามอัธยาศัย นั่นก็พอจะเป็นไปได้หากไม่ใช่ว่า เฮ้ยเฮ้ย เสียงของคนที่คาดว่าเป็นเจ้าของตวาดไล่ตวาดกวดมันใช่หรือ หัวหน้า รู้แล้วเสียงมันดังมาจากทางไหนวะ ผู้กองยุทธนากระซิบตอบพร้อมยิงคำถาม ไม่ใช่หัวหน้าไม่ใช่เรื่องนั้น เงยหน้าดูแดดสิมันใช่หรือ จ่าสมควรซึ่งเป็นผู้ตั้งคำถามเมื่อครู่แย้งก่อนชี้ชวนให้ดูความผิดปกติที่เกิดขึ้นในเวลานี้ แล้วพลันเมื่อเพื่อนทหารทั้งสามเงยหน้ามองก็ต้องเห็นความแปลกประหลาดแดดแดงยามเย็นย่ำเมื่อครู่กลับเปลี่ยนเป็นแผดแสงจ้าดังว่าเวลานี้เป็นช่วงสายหรือบ่ายคล้อย อีกทั้งผืนป่าโดยรอบก็ยังเปลี่ยนไป ความมืดทึบทะมึนอึมครึมของป่าดิบกลายเป็นป่าโปร่งตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ตัว นี่มันอะไรกันวะ หนุมานเรียกศูนย์หนุมานเรียกศูนย์ ผู้กองยุทธนาพยายามติดต่อกับห้องบังคับการหลังจากใครคนหนึ่งคลางออกมาเป็นเชิงตั้งคำถามแต่มันกลับไม่มีการตอบรับลักษณะที่เป็นหากไม่ใช่ว่าวิทยุเสียก็สัญญาณขาดหาย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในเมื่อที่ตรงนี้คือจุดเช็คที่พวกเขาเพิ่งแจ้งตำแหน่งไปก่อนหน้านี้ พวกเขายังไม่ได้เคลื่อนที่ไปที่ไหนเลยด้วยซ้ำ2 นาฬิกาหัวหน้า2 นาฬิกา จ่าสมควรซึ่งประจำตำแหน่งอยู่ด้านขวากระซิบบอกเสียงตื่น ผู้กองยุทธนาเหลือบตามองเยื้องไปทางขวามือเล็กน้อยตามคำบอกเพียงไม่กี่วินาทีสายตาก็จับพบร่างของชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนหลังควายและยังมีคาราวานควายอีกนับสิบตัวเลาะเล็มหญ้าตามมาเป็นพรวน ชายคนนั้นแต่งตัวในลักษณะแปลกตาไม่เคยเห็นโพกหัวด้วยผ้ามนๆ สวมเสื้อเปิดอกไม่กลัดกระดุมซึ่งเป็นสีหม่นเช่นเดียวกัน ทางด้านกางเกงหรืออะไรสักอย่างมองไม่ชัดเป็นเครื่องปกปิดร่างกายท่อนล่างผู้กองเพ่งมองต้นขากำยำที่ดำเป็นปื้นด้วยรอยสักแปลกตา เท่านั้นก็แปลกพอแล้วแต่อาวุธที่ชายคนนั้นพาดสะพายแล่งนั้นเล่ายิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ ธนูอย่างนั้นหรือ ยิ่งสีหน้าและสายตาของชายคนนั้นยิ่งทำให้ผู้กองหนุ่มสถานวาบเสียวหัวอก สายตาที่ราวกับจะรู้ทะลุปลุกโปร่งไปเสียทุกอย่างเพ่งมองมายังตำแหน่งของพวกตนนิ่งแน่วแน่ จะว่าเป็นอุปทานหรือไม่ก็สุดจะคาดเดาแต่สายตานั้นราวกับรู้อยู่แต่แรกว่าตะแบกใหญ่ที่ถูกโอบล้อมด้วยพุ่มหญ้าหนาทึบคือที่ซ่อนตัวของทหารทั้งสี่นาย นั่นยังไม่พอชายปริศนาบนหลังควายซ้ำยังเตะเท้าสะกิดพาหนะร่างทะมึนใหญ่ดำครับให้ย่างตรงเข้ามาหาช้าๆ ผู้กองหนุ่มกลั้นหายใจรอเวลาและกระซิบสั่งการเสียงเครียด รอระยะ และเมื่อชายปริศนากับฝูงควายเข้ามาจนถึงเส้นอันตรายผู้กองหนุ่มดีดตัวลุกพรวดพร้อมจ่อปืนไปยังเขาทันที เพื่อนทหารคนอื่นๆเองก็กระทำในลักษณะเดียวกัน ตามธรรมดาหากใครพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ย่อมตกอกตกใจร้องเอะอะโวยวายจนหน้าเสียไปแล้วแต่นี่ชายหนุ่มคนนั้นกลับนิ่งอย่างน่าใจหายซ้ำยังมองไล่จับจ้องไปยังหน่วยรบพิเศษทีละคนด้วยอาการพินิจพิจารณา มาจากที่ใด เขาเอ่ยถามเสียงเรียบทั้งสีหน้าและน้ำเสียงไร้ซึ่งความเป็นภัยหรือเจือปนด้วยอาการมุ่งร้ายทหารหนุ่มทั้งสี่ยังคงนิ่งเงียบจ่อปืนไปเช่นเดิม ชายหนุ่มมองไล่ไปทีละคนอีกครั้งและเอ่ยถามคำถามเดิมอีกครามาจากที่ใด เกิดความเงียบที่น่าอึดอัดใจขึ้นชั่วขณะมีเพียงเสียงโกรงกรางจากเกราะแขวนคอควายที่แว่วเป็นระยะเมื่อมันขยับตัว พลันความเงียบงันของผืนป่าก็เปลี่ยนไปอีกเสียงนกกาไก่ป่าขันระงมลั่นรับกันเป็นระยะ และอีกอย่างที่ทำให้หน่วยรบพิเศษทั้งสี่เข่าอ่อนแทบทรุดหายใจไม่ทั่วท้องเมื่อตรงหน้าปรากฏทางด่านที่ชาวบ้านใช้สัญจรจนราบเรียบไร้หญ้าขึ้นรกมันเปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตา มันไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างสิ้นเชิง หลงมาหรือ ตามมาสิ ชายหนุ่มแปลกหน้าเริ่มการสนทนาอีกครั้งกระตุกเชือกรั้งดังให้ควายเบนหัวกลับแล้วอ้อยอิงมุ่งหน้าไปยังทิศที่เขาเพิ่งบุกตะลุยมา หยุดนิดนึงเอี้ยวตัวกลับมาบอกอีกครั้งเมื่อทหารหนุ่มทั้งสี่ไม่มีใครขยับตามมาสิตามมา เอายังไงดีหัวหน้า ตามไปหรือจะอยู่ที่นี่ นั่นไม่ใช่คำถามที่ถูกต้องนะไอ้ก้อง จ่าศักดิ์ชัยว่าที่ถูกคือที่นี่มันที่ไหนมันใช่ป่าที่เราอยู่ตอนแรกแน่หรือ เวนเอ้ยนาฬิกาเสือกมาตายอะไรตอนนี้วะ ผู้กองยุทธนาสบถเบาๆเมื่อก้มดูเวลา ลูกน้องทั้งสามกระทำอย่างเดียวกันแล้วก็เห็นว่านาฬิกาของพวกตนเองก็ดับสนิทหน้าจอไม่ปรากฏตัวเลขบอกเวลาใดๆเลยแม้แต่น้อย นาฬิกาเสียวิทยุใช้การไม่ได้ ป่าเปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตาคนโบราณฝูงควายนี่มันเรื่องหาอะไรกันวะ จาก้องเกียรติสบถออกมาด้วยอาการตื่นตระหนกวาดปากกระบอกปืนไปทางนั้นทางนี้เมื่อเกิดเสียงพอให้สะดุ้งไม่สมกับเป็นทหารที่ผ่านศึกมาแล้วจนแทบจะเรียกว่าชินชา เช็คทิศทางกางแผนที่ก่อนอื่นเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกูเชื่อว่ายังไงเราก็ยังอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ จ่าสมควรว่า แล้วเหตุการณ์ก็ยิ่งบานปลายหนักเมื่อแผนที่ที่ควักออกมากลับกลายเป็นเพียงกระดาษเปล่าไร้ข้อมูลหน่วยรบพิเศษทั้งสี่มองหน้ากันเป็นเชิงตั้งคำถามขอความคิดผู้กองยุทธนาถอนใจขบกรามแน่นหน้าเครียดเหลียวมองยังทิศที่ชายหนุ่มปริศนาบ่ายหน้าแล้วชักชวนไป ถ้าอย่างนั้นทางเลือกเดียวที่มีก็คือต้องตามมันไป เสียงน้อยแต่เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แล้วตอนนี้ ลูกน้องทั้งสามได้ยินเช่นนั้นก็มองหน้ากันนิ่งต่างก็เห็นด้วยกับความคิดของหัวหน้าชุดปฏิบัติการ ในเมื่อติดต่อสื่อสารกับข้างนอกไม่ได้ ซ้ำแผนที่ซึ่งเคยเป็นเครื่องนำทางเดียวยังเปลี่ยนไปเป็นแค่เศษกระดาษเปล่าอีก สถานการณ์ตอนนี้ไม่ต่างกับถูกผูกมือไพล่หลังปิดตาแล้วก็โยนลงทะเลกว้างเวิ้งว้างให้หาทางรอดกันเอาเอง มันเริ่มเลวร้ายอย่างที่สุดแล้วในยามนี้ เมื่อตกลงกันเป็นที่แน่ชัดผู้กองยุทธนานำทีมเดินลัดเลาะไปตามข้างทางด่านโดยยังยึดเอาความรกชัดที่มีเพียงน้อยนิดเป็นเครื่องกำบังกาย เสียงเกราะควายยังแว่วอยู่พอให้ได้ยินข้างหน้า แต่แปลก ทั้งที่พวกเขาเดินค่อนข้างไวเมื่อเทียบกับควายฝูงนั้น แต่ผ่านไปแล้วกว่าครึ่งชั่วโมง ตามทางลาดชันสลับพื้นราบพวกเขากลับไม่พบต้นเสียงเสียทีเอ๊ะมันชักจะยังไงยังไงแล้วนะหัวหน้า เราเดินกันมาเป็นชั่วโมงแล้วนะทำไมยังตามไอ้หนุ่มลูกทุ่งนั่นไม่ทัน เสียงมันก็ดังอยู่ข้างหน้านี่เองแต่ไงไม่เห็นตัวสักที แล้วก็อีกอย่างนะ จ่าสมควรคว้าไหล่ผู้กองยุทธนาให้ยั้งเท้าเพื่อสนทนากันก่อน เท่าที่สังเกตดูกูไม่เห็นกองขี้ควายเลยสักกอง เออวะ จ่าก้องเกียรติคลางออกมาอย่างเห็นด้วยเมื่อมองไล่ไปตามพื้นแล้วไม่พบสิ่งที่จ่าสมควรบอก ควายมันจะไม่ขี้เลยหรือ ธรรมชาติของมันอย่างน้อยๆในบรรดา10 กว่าตัวที่เห็นก็ต้องมีสักตัวที่ขี้ออกมาบ้างหรือเปล่า เฮ้ยมันอาจจะเป็นควายมีมารยาทรอไว้ขี้ที่คอกคราวเดียวก็ได้นี่วะ จาก้องเกียรติว่าเยาะเพื่อนเมื่อได้ยินข้อสันนิษฐานแบบนั้น ไม่มีใครเลยจะหัวเราะหรือต่อว่าด้วยเข้าใจเจตนารมณ์ที่แท้จริงของผู้พูดดี จาก้องเกียรติเป็นคนประเภทปากไว เห็นนั่นเห็นนี่ไม่ถูกใจหรือไม่ชอบมาพากล สิ่งแรกที่ออกมาจากปากจะเป็นการประชดประชันก่อน ส่วนเหตุผลหรือข้อโต้แย้งนั้นจะตามมาทีหลัง เอาน่าจ้า ยังไงก็ตามไปก่อน กูรู้สึกว่าป่ามันทึบแล้วก็เย็นเข้าทีละน้อย ข้างหน้าอาจจะมีลำธารไม่ก็ห้วยเดินเป็นชั่วโมงควายมันก็ต้องเสาอยากน้ำบ้างละ ผู้กองยุทธนาว่าไปไปกันเถอะเสียงมันเริ่มห่างออกไปแล้ว อีกชั่วโมงต่อมาสถานการณ์ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สี่หน่วยรบพิเศษยังคลำทางเดินตามเสียงเกราะควายแต่ไร้วี่แววของพวกมัน ซ้ำป่ายังทึบเข้าทีละน้อยและไม่มีสัญญาณว่าข้างหน้าจะมีลำธารใดๆอยู่เลย กระทั่งความเหนื่อยล้าเริ่มเข้ามาครอบงำแข้งขาของแต่ละคน ที่สุดผู้กองยุทธนาจึงสั่งให้ยั้งขบวนพักกันสักหน่อย ทันใดนั้นเองความโกลาหลก็เกิดขึ้นแบบไม่ทันมีใครได้ตั้งตัว เสียงพ่นลมหายใจของตัวอะไรสักอย่างแว่วมาจากดงหวายทึบด้านข้างห่างออกไปเพียงไม่กี่หลาและแทบจะในทันทีนั้นเจ้าตัวก็ปรากฏออกมายืนเด่นเป็นสง่าอวดโฉมสร้างความระส่ำให้มนุษย์ทั้งสี่มันคือกระทิงกระทิงที่มีขนาดใหญ่โตกำยำมัดกล้ามตรงหัวไหล่นั้นราวกับใต้ผิวหนังไม่มีไขมันแทรกให้เสียรูปชิบหายแล้วแยกกันเร็วผู้กองยุทธนาร้องลั่นเมื่อเห็นกระทิงตัวนั้นกดศีรษะค้อมต่ำลงขาหน้าตะกุยดินเป็นสัญญาณว่าพร้อมจะสังหารอริราชตรงหน้าให้ดาวดิ้น และเสี้ยววินาทีต่อจากนั้นมันก็พุ่งเข้ามาพร้อมๆกับที่ผู้กองยุทธนาร้องเตือนลูกน้องคนอื่นๆตึ้งเสียงหน้าผากแด่นของมันกระแทกเข้ากับโคนต้นไม้อะไรสักอย่างซึ่งเป็นตำแหน่งที่พวกเขาเคยยืนอยู่มันรุนแรงร้ายกาจสร้างความสั่นสะเทือนสนั่นหวั่นไหว จาก้องเกียรติพลิกตัวกลับพร้อมตวัด M4 คาบินประจำกายขึ้นเล็ง แล้วยิงใส่ในทันที กระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตรพุ่งเข้าปะทะเต็มไหล่ซ้ายของมันจนเลือดสาดกระจายเป็นฝอย อานุภาพความรุนแรงควรจะล้มมันลงได้ในทันทีแท้ๆแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น จ่าศักดิ์ชัยกระชากเอาเพื่อนออกมาจากตำแหน่งนั้นได้ทันก่อนที่กระทิงถึกตัวนั้นจะกดปลายเขาทะลุร่าง มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นนั่นไหมกูยิงเข้าไปจังๆแต่มันกลับไม่อยู่ จาก้องเกียรติตะโกนถามเพื่อนอย่างบ้าคลั่งและไม่เชื่อสายตาตัวเองมันเป็นไปไม่ได้อย่างสิ้นเชิงที่การยิงระยะประชิดห่างไม่ถึง3 เมตรไม่สามารถหยุดกระทิงตัวนั้นได้ ฟืด กระทิงตัวนั้นหันมาทางทั้งคู่และเหย่าเข้าใส่สุดกำลัง ปังปังพลันปืนจากผู้กองยุทธนาก็ลั่นขึ้น2 นัดติดหยุดการเคลื่อนไหวของมันได้ชั่วครู่ แล้วไม่ต่างจากก่อนหน้านี้ มันโดนเข้าไปแล้ว3 นัดแต่กลับไม่ล้มทหารหนุ่มทั้งสี่ถึงกับตาเหลือกลานกับภาพที่เห็น กำลังที่ผู้กองยุทธนาและจ่าศักดิ์ชัยจะยิงซ้ำมันก็บ่ายหน้าวิ่งหายเข้าป่าอีกฝั่งไปเสียงไม้น้อยใหญ่ถูกชนหักโค่นโครมครามพักใหญ่ๆทุกอย่างก็เงียบหายไป ทุกคนเป็นอะไรไหมมีใครบาดเจ็บหรือเปล่า ผู้กองยุทธนาร้องถามนายทหารทั้งสามตรวจสอบร่างกายของตัวเองโดยละเอียดแล้วจึงร้องบอกว่าปลอดภัยดีนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะหัวหน้าเห็นไหมไอ้ศักดิ์ไอ้สมควรมึงก็เห็นใช่ไหมไอ้กระทิงบ้านั่นน่ะมันทนมือทนตีนดีนี่นี่มันกระสุน M4 นะเว้ย เฮ้ยใจเย็นลงหน่อยสิวะไอ้ก้อง จ่าสมควรกระชากเสื้อให้เพื่อนได้สติดูเหมือนการฝึกอย่างหนักหน่วงแทบล้มประดาตายและอีกหลายภารกิจหลังจากนั้นซึ่งบางครั้งต้องวิ่งลัดเลาะในที่โล่งหลบหากระสุนมันไม่ได้บีบคั้นความรู้สึกให้จากก้องเกียรติเป็นบ้าเหมือนครั้งนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันและการที่ไอ้กระทิงนั่นทนทานต่อลูกกระสุนแม้แต่ตัวจ่าสมควรเองก็ไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ยรอยเลือดนี่ จ่าศักดิ์ชัยคลางออกมาขณะก้มพิจารณา รอยเลือดที่กระทิงทิ้งไว้เป็นทาง ปอดของมันทะลุไปแล้วแน่ๆไปไม่ได้ไกลหรอกตามดีไหมหัวหน้า ผู้กองยุทธนานิ่งไปมองไล่ไปตามกองเลือดและร่องรอยการแหกป่าของมันแล้วก็ถอนใจขบกรามแน่น มันไปในทิศทางเดียวกันกับที่เราจะไปอยู่แล้ว ตามไปก็ได้ ต่างว่ามันไม่ตายจะได้จัดการดับทรมานมันเสียดีกว่าปล่อยเอาไว้แล้วเป็นอันตรายกับคนอื่นอีก นั่นเองภารกิจจึงเปลี่ยนไปนิดหน่อย จากตอนแรกที่พวกเขาต้องแกะรอยชายหนุ่มปริศนากลับกลายเป็นว่าเวลานี้พวกเขาต้องตามรอยกระทิงบาดเจ็บเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะตายสนิท ตัวจ่าศักดิ์ชัยนั้นเป็นลูกพลานวิชาต่างๆเกี่ยวกับป่าและการแกะรอยเขารับสืบทอดมาจากพ่อจนหมดสิ้น ฉะนั้นเขาจึงแปลกใจขึ้นทุกขณะที่เห็นว่าเดินมาแล้วเป็น20 นาทีก็ยังไม่พบกระทิงตัวนั้นทั้งที่เลือดของมันยังทะลักไหลออกมาเป็นทางมากมาย มันควรจะตายตั้งแต่5 นาทีแรกแล้วด้วยซ้ำ และเพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้นที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับมันแต่กลับไม่ใช่ในลักษณะนอนตายด้วยบาดแผลจากคมกระสุนธรรมดาธรรมดา แต่มันถูกทำร้ายโดยสัตว์นักล่าชนิดใดชนิดหนึ่ง และเมื่อจ่าศักดิ์ชัยเห็นร่องรอยที่ทิ้งเอาไว้ก็ถึงกับหน้าซีด ไอ้ลาย อะไรของมึงวะไอ้ลาย จ่าก้องเกียรติถามด้วยความสงสัย เมื่อได้ยินแบบนั้นสับแสงภาษาพลานที่เพื่อนทหารชอบใช้เป็นปัญหาที่เขาเองก็ไม่เข้าใจแม้จะทำงานร่วมกันมานาน แต่ช่วงชีวิตก่อนมาเป็นทหารของจ่าศักดิ์ชัยเป็นอย่างไรเขาไม่เคยเอ่ยถาม ไอ้ศักดิ์มันหมายถึงเสือโคร่งนะ ผู้กองยุทธนากล่าวทรุดตัวลงนั่งข้างๆจ่าสมศักดิ์เอ่ยถามเสียงเครียด ใหญ่ไหม ต้องเป็นกังวลหรือเปล่า8 ศอกยังต่ำครับหัวหน้า ส่วนเรื่องที่ว่าจำเป็นจะต้องกังวลกับมันไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอยู่ที่นี่หรือเปล่า ถ้าคิดจะปักหลักก็คงจะต้องหลับนกเอาแล้วล่ะ ขืนอยู่พื้นราบเนื้ออุ่นๆอย่างเราก็คงจะอร่อยลิ้นมันมากกว่าซากไอ้กระทิงนี่ จ่าศักดิ์ชัยว่าไม่เราจะไม่อยู่ที่นี่ ยังไงก็ต้องตามไอ้หนุ่มขี่ควายนั่นให้เจอแล้วก็ถามเอาให้แน่ชัดว่าเราอยู่ที่ไหน ผู้กองยุทธนาสั่งการแล้วให้สัญญาณเดินทางอีกครั้ง จังหวะที่ยันกายลุกขึ้นความผิดปกติบางอย่างบริเวณพุ่มไม้ด้านหน้าก็ทำให้ต้องหยุดชะงักค้างเติ่งในท่าโก้งโค้งคลึงคลึงกลางกลาง นั่นย่อมเป็นที่สังเกตของเพื่อนร่วมทีม และสัญชาตญาณของทุกคนก็เร่งเร้าให้ต่างเตรียมอาวุธพร้อมยิงอะไร ยังไม่รู้แน่ จ่าศักดิ์ชัยตอบคำถามของผู้กองยุทธนาสั้นๆและยังจับจ้องไปยังพุ่มไม้ข้างหน้านิ่งพยายามไล่สายตาไปตามรอยแยกที่เป็นเงาทะมึนของใบไม้เพื่อหาสิ่งผิดสังเกต พักใหญ่ก็ยืดตัวขึ้นเต็มถอนใจยาว สงสัยจะกังวลเกินเหตุ ทันใดนั้นเอง เสียงเจ้าป่าคำรามลั่นพร้อมพุ่งตัวออกมาจากพุ่มไม้ที่จ่าศักดิ์ชัยมั่นใจว่าไม่มีอะไร องศาของมันสูงเกินไปทำให้ลอยคว้างข้ามหัวของนายทหารทั้งสี่และลงพื้นกระโจนหนีหายเข้าไปอย่างรวดเร็ว ไอ้ห่าเอ้ยถ้าพ่อกูรู้นี่ด่ากูหูชาแน่เสียเชิงพรานชิบหาย จ่าศักดิ์ชัยว่าพลางส่ายหัวดิกหน้าซีดเผือด โปรดติดตามตอนต่อไป